ฮัลโหล ถ่ายทอดสดได้ยังเนี่ย ไม่ไม่เห็นออกเลย โอเค มา มาแล้ว เราจะทำการถ่ายทอดสดณ บัดนี้ กดหัวใจ ไลฟ์สดไป ยี่สิบสามวิแล้ว ยี่สิบสามห้าสอง ปิดเสียง แชร์หน้าจอ สิ้นสุดสตรีม เอ๊ะ วันนี้เราจะถ่ายทอดสดอะไรดี เสียงก็ไม่มา โอเค ไปแล้ว สิบแปดมิถุนา ก็นี่ก็สิบแปดมิถุนาแล้วหรอ แต่ทำไม ทำไมถ่ายทอดสดมันไม่ขึ้นเนาะ ทำไมมันไม่ขึ้นเนาะ เริ่มเมื่อหนึ่งนาทีที่แล้ว แต่สัญญาณไม่ไป โอเค เริ่มได้ ทำไมไม่มี ทำไมไม่ขึ้นเลยอ่ะ ฮะ ทำไมไม่ขึ้นเนาะ หนูดูได้ไหมอ่ะ
อืม
หนูดูไม่ได้เหรอ หนูไม่ได้ โถเอ้ย
ดูได้
ฮะ
ดูได้
อ้าว อยู่ๆก็มา โอเค ได้ละ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะเปิดเพลงไปด้วยกันนะ อืม เสียงออกไหมเนี่ย น่าจะออกอยู่ นี่มันไลฟ์สดไลฟ์สด ฮัลโหล อืม โอเค ภาพชัดเจน สามแล้วเปลี่ยน ตอนนี้ไลฟ์มาสามนาทีแล้ว เราจะทำการ <coughs> เอ๊ะจะทำแอปอะไรดีนะ ทำแอปอะไรดี อ่ะสมมุติว่าเราจะทำแอป อืม เฮ้ย นี่ปุ่มอะไรวะเนี่ย อืม New อ๋อ โอเค เราจะทำการ อืม เราจะทำการ โอเค เสียงมาไหม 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 เสียงไม่ขึ้นอ่ะ เสียงไม่ขึ้นเลยอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเสียงไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอ่อ เราก็ต้อง เอ่อ audio capture ปิดก่อน โอเค ฮัลโหล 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 เดี๋ยว ไมโครโฟน ไมโครโฟนมาจากไหน ก็มาจาก ตัวไมโครโฟนเหรอ ภาพมาจากนี่ เสียงมาจากอันนี้ อ่า Input Capture MacBook อืม อันนี้ อ่ะ โอเค มายัง สวัสดีครับ โอ้ นี่เสียง Input Capture มาจากไมโครโฟนนะครับ อ่า Visual Camera เหรอ ลบทิ้ง เอ็ด นี่ เสียงมาไหม เสียง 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 ทำไมมิเตอร์มันไม่ขึ้นขึ้นไปข้างบนหรอ อ๋อ